เครื่องมือแพทย์ที่คุณใช้ปลอดภัยแค่ไหน เครื่องมือแพทย์ใกล้ตัว เช่น หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ พลาสเตอร์ปิดแผล เลนส์สัมผัสที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือผลิตภัณฑ์กรดไฮยาลูโรนิก ชนิดฉีดเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องทางผิวหนัง อย่างฟิลเลอร์ ไปจนถึงเครื่องมือแพทย์มากมาย ที่ใช้ในสถานพยาบาล ล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน และความปลอดภัยของประชาชน แต่เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเครื่องมือแพทย์เหล่านี้ได้มาตรฐาน ประเทศไทยมีหน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับการผลิตนำเข้าหรือขายเครื่องมือแพทย์ คือกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.ซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข กองควบคุมเครื่องมือแพทย์ทำหน้าที่กำกับดูแลตรวจสอบผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ทั้งหมดที่มีการผลิตนำเข้าหรือขายในประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่แนะนำเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการไทย รวมทั้งชาวต่างชาติที่ประสงค์ผลิตหรือนำเข้าเครื่องมือแพทย์ในประเทศไทย เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องมือแพทย์ที่อยู่ในท้องตลาดได้มาตรฐานและปลอดภัยต่อประชาชนสูงสุด ตามเป้าหมายของอย.ที่ว่าผู้บริโภคปลอดภัย ผู้ประกอบการพัฒนาไกล ระบบคุ้มครองสุขภาพไทยยั่งยืน ซึ่งบทบาทหน้าที่ของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สอดคล้องกับเป้าหมายดังกล่าว คือในด้านการดูแลผู้บริโภคให้ปลอดภัย กองควบคุมเครื่องมือแพทย์ทำหน้าที่กำกับดูแล ประเมิน และอนุมัติอนุญาตเครื่องมือแพทย์ทุกขั้นตอนตามกฎหมาย เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ตลาดมีมาตรฐาน และปลอดภัยต่อผู้บริโภค โดยเน้นให้ประชาชนตระหนักถึงการตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องมือแพทย์ต้องตรวจสอบเลขอย.เครื่องมือแพทย์ทุกครั้ง รวมถึงมีการเฝ้าระวังเครื่องมือแพทย์ที่ขายในท้องตลาด โดยจัดทำแผนการเก็บตัวอย่างและลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างเข้มแข็ง และมีการดำเนินการเชิงรุกในการตรวจสอบโฆษณาที่ไม่ได้รับอนุญาต โอ้อวดเกินจริง โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ในการเฝ้าระวังโฆษณาทางสื่อแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อให้ผู้บริโภคปลอดภัยจากการใช้เครื่องมือแพทย์ นอกจากนี้กองควบคุมเครื่องมือแพทย์ยังมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการ โดยการมุ่งศึกษาวิจัย และจัดทำกฎหมายหรือมาตรฐาน รวมทั้งการรับฟังข้อคิดเห็นจากผู้ประกอบการทุกภาคส่วน เช่น การจัดอบรมให้ความรู้ทางวิชาการสำหรับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ การประชุมรับฟังความคิดเห็นด้านกฎหมาย และอื่นๆ อีกมากมาย โดยมุ่งหวังยกระดับผู้ประกอบการให้พัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับเป้าหมายเพื่อสร้างระบบคุ้มครองสุขภาพไทยให้ยั่งยืนกองควบคุมเครื่องมือแพทย์มีการพัฒนากฎหมายให้สอดคล้องกับสากลอยู่เสมอ โดยมีความร่วมมือกับหน่วยงานประเทศต่างๆ เช่น สิงคโปร์ เพื่อยกระดับระบบการกำกับดูแลเครื่องมือแพทย์ให้ได้มาตรฐานสากล พัฒนา ecosystem สำหรับการวิจัยและพัฒนาเครื่องมือแพทย์ในประเทศไทย มุ่งเน้นส่งเสริมการผลิตเครื่องมือแพทย์ในประเทศไทย ทั้งผลิตเพื่อขายในประเทศและส่งออก เพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจสุขภาพด้านเครื่องมือแพทย์ และสนับสนุนการพัฒนาองค์กรให้ก้าวสู่ความเป็นองค์กรดิจิทัล เพื่อสร้างระบบสุขภาพไทยให้ยั่งยืน มีมาตรฐานทัดเทียมสอดคล้องกับนานาชาติ สำหรับผู้ที่สนใจผลิต นำเข้า หรือขายเครื่องมือแพทย์ สามารถศึกษาขั้นตอนการดำเนินการตาม flowchart ที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์กองควบคุมเครื่องมือแพทย์ จากผลงานที่ผ่านมาของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์ มุ่งยกระดับมาตรฐาน คุ้มครองผู้บริโภค และส่งเสริมผู้ประกอบการให้เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมเดินหน้าสนับสนุนการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา